เป็นอีกหนึ่งคนนะครับเมื่อก่อนถ้ามีภาพเก่าๆก็คงจะจำกันได้ใช้ Toyota Starlet สีขาว เวลาเลี้ยวแล้วล้อหลังชอบยก
ผมตู่ Starlet ครับ
แล้วตู่รถอะไรมาแข่งทำไมเนี้ย
เอา Starlet สีแดงครับ CP82 ครับ
ไหนอ่ะ โอ้ยเขายัง Starlet อยู่แต่ไอ้คันนั้นมันรุ่น Starlet 12 วาล์ว
คันนู้นส่ง
ไปอยู่ไหนละขาย
ไป มาเลเซียครับไปมาเลเซีย
ออกไปแข่งมาเลเซียด้วยเหรอ
ครับผม
นี่เราได้คุยกับคนที่ไปแข่ง gymkhana ที่มาเลเซียด้วยนะเนี่ยใช้แก๊ส 100%
ใช่ครับ
แล้วตู่ลงแข่งรุ่นไหน
X1 ครับรถไม่เกิน 1,600 ซีซีครับ
เอาอย่างนี้นะตู่แข่งรุ่นเก่าช่วยบอกหน่อยว่าการ set up setting รถที่จะมาแข่ง gymkhana มันต้องใช้ทุนเยอะไหมแล้วก็เซตอะไรมั่งในฐานะทำรถด้วยเองแล้วเนี่ยอะ
มีการลงทุนคือโช้ค1ชุด
โช้คใช้อะไรอยู่ครับ
ผมโช้ค
สีเขียวๆไม่ใช่
ไม่ครับ head drive ครับ
หมื่นกว่าแล้วกัน
28,000ครับเบิกใหม่ครับ
อ๋อเบิกใหม่มือสองก็มี
ตั้ง camber ล้อครับ
camber ล้อหน้าก็เหมือนที่เรารู้กันน้องๆครับก็ให้มันล้มนิดนึงเพื่อให้มัน
ครับผม ใช่ครับ เกาะครับก็เหมือนเรายืนนะครับถ้าเรายืนอย่างนี้มันก็เซใช่ไหมครับแต่ถ้ายืนอย่างนี้
เกาะ
มันก็มั่น
ยาง
ยางลมยางครับ
ส่วนภายในจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องรื้อต้องอะไรมากมาย
ใช่ครับ
แล้วก็ gymkhana คงไม่ได้มีการบังคับขนาดต้องมี roll bar
ใช่ครับ
ถูกไหมก็พูดให้เอารถ standard มาทำแค่นี้นิดหน่อยเพื่อให้มันดีขึ้น
ถูกต้องครับ
โอเคฝากตู่เชิญชวนน้องอีกทีหนึ่งทิ้งท้ายนี้นิดหนึ่งดิ
ครับผมถ้าพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาหรือใครก็แล้วแต่อยากเล่น gymkhana ครับ มาลองดูได้ครับสนามแรกสนาม2เราอาจจะขับไม่ดีก็ได้ครับแต่สนาม4สนาม5เราต้องมีการพัฒนาขึ้นครับ แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อไปทำอะไรต่อไป
ถามจริงอะอายุเยอะขึ้นแล้วมันมีผลไหม
มีผลมากครับ
เกี่ยวกับเรื่องความจำอะไรเงี้ย
มีผลมากครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ